การใช้ถังดับเพลิงทั้ง 4 คลิปนั้น สรุปว่าสิ่งสำคัญการใช้ถังดับเพลิงให้มีประสิทธิภาพจะต้องให้ความสำคัญกับ 3 อย่างนี้ 1. การใช้ถังดับเพลิงให้ถูกชนิดตามประเภทของไฟ เพราะถังดับเพลิงแต่ละชนิดไม่สามารถที่จะใช้ดับไฟได้ทุกประเภท ซึ่งเราจะสังเกตได้ชัดๆ จากสัญลักษณ์ข้างถังเท่านั้น 2. การใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกวิธี ให้ปฏิบัติขั้นตอน ดึง ปลด กด ส่าย อย่างเคร่งครัด 3. ถังดับเพลิงต้องมีความพร้อมในการใช้งานอยู่เสมอ และติดตั้งในจุดที่เหมาะสม เพราะหากถังดับเพลิงไม่พร้อมใช้งาน การปฏิบัติตามสิ่งสำคัญในข้อ 1 และข้อ 2 ก็ไม่มีความหมายเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้เรามาช่วยๆ กันนะครับ ต้องใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อให้ทุกชีวิตมีความปลอดภัยครับผม